แต่บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นบ่ได้กินหากินแผนต่ำเด้อเพิ่นหากินแผนสูง
ชีวิตสู่ลุยมาเบิดครับก่อสร้างก็เฮ็ด
นะครับ ลุยมาเบิด นั่น สวัสดีครับมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักฮักแพงที่กินหอดคิดถึงสู่หม่องสู่บอนสู่ส่งสู่แจเนาะครับมื้อนี้บ่าวอีสานเองสิพาพี่น้องเฮามาเซลฟี่นะครับมาเสริมหล่ออยู่บ้านช่างแหลมเฮาเนาะพี่น้องบ้านช่างแหลมตัดผมชายนะครับเพิ่นกะ
ฝนตกใส่
พอดีมื้อนี้จองสวัสดีครับผมสวัสดีครับจองคิวเช้าพี่น้องจองคิวแต่เช้าเลยมื้อนี้
สวัสดีครับ สอง คิวแรกเลยครับพิเศษ
<laughs> มาเสริมหล่อนะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศดีครับวันนี้
นี่ก็คือ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ดำรงตำแหน่งเป็นอบตนะครับเป็นอบต ท่านอบตชวลิตบ่ชื่อ
ธีรวัฒน์ฟองน้อย
ธีรวัฒน์
พุทธศิลป์หมู่10ครับ
ธีรวัฒน์ฟองน้อยนะครับเป็นอบต
เป็นเลขาครับเลขา
เป็นเลขาพี่น้องเลขาสภาเฮาเอาก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะมีความมาเสริมหล่อเนาะครับมาเฮ็ดทรงผมงามๆคือจังบ่าวอีสานนี่ก็เชิญมาที่ร้านของเพิ่นเนาะ
สภาครับ แหลมตัดผมชาย
แหลมตัดผมชายนะครับอ่ะพี่น้อง มาชมเมืองบ่าวอีสานสิเสริมหล่อมันนี่สิหล่อทำใดพี่น้องติดตามครับติดตามครับ นี่พี่น้องนี่คือ ร้านตัดผมชายแหลมตัดผมชายเนาะพี่น้องช่างแหลมเฮา นะครับท่านอบตเฮานี่เพิ่นโอ้ อาชีพหลักก็คือ หากินสูงเพิ่นนี่ <laughs> หากินเป็นสูง <laughs> นะพี่น้องคือตัดผมนะครับตัดผมนี่วันนี้ว่าจะมาเสริมหล่อเนาะ ว่าจะมาเสริมหล่อ นะครับเป็นศูนย์รวมพร้อมเลยพี่น้องเป็นศูนย์รวมนักแต่งเพลงกันอยู่นี่นะเนาะนักแต่งเพลงนักอเลนนะครับเป็นทีมงานของเพิ่น พร้อมด้วยผู้ละ เชื่อมโยงหากันกับบ่าวอีสาน SBM Studio เนาะผู้ใดต้องการอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักแต่งหรืออยากเป็นนักการมาปรึกษาหารือเพิ่นได้เนาะกับช่างแหลมเฮาเพิ่นเป็นคนใจดี ชีวิตนี่สู้มากขนาดบ่ธรรมดา
ครับ
เอาพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวโอกาสดีก็เลยมาเสริมหล่อจักหน่อยเนาะเพิ่นว่าออกจากบ้านแต่ละที่นี่จะให้มันเสียประโยชน์เซลฟี่เพียบพร้อม <laughs> พี่น้องเนาะเอาอาจจะแสงอาจจะบ่ปานใดเนาะมันย้อนแสงนั่น
แจม
จังซี่ครับผม เชิญครับท่านช่างเชิญโอ้ จะได้กับฝากไว้ด้วยพี่น้องในทางช่อง บ่ว่าจะเป็นช่องของหยังก็ ของเฮานี่สำนักหยังก็
รวมศิลป์อินฟินิตี้
รวมศิลป์ Infinity ได้พี่น้องอยากจะฟังเพลง ผลงานของอาจารย์แหลมเฮาของช่างตัดผมเฮาก็กดเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube นะครับทางช่อง YouTube นะครับรวมศิลป์ Infinity นะครับก็ จะมีผลงานใหม่ๆหลายเพลงในหันเนาะพี่น้องเฮากดเข้าไปเบิ่ง นะครับหรือว่าอยากจะเสริมหล่อเชิญมาทางพี่ละทาง <laughs> บ้านช่างเพิ่นเนาะแถวปริมณฑล
แหลม แหลมตัดผมชาย
แหลมตัดผมชายเป็นคน ปัทยาศัยใจดีนะพี่น้องใจดีนะเพิ่นเป็นนักพัฒนาพร้อมตัว
ครับ
เนาะ จะได้ก็ฝากพี่น้องเข้าไว้ในกันแล้วกันเนาะวันนี้ เพราะว่าหอดย่ำเชี่ยวคุยยามใดผมมันบ่รอมันก็เลยมาเสริมรอกันนะว่ะ ครับ เพิ่นเห็นว่าฝีมือ ประสบการณ์มามากมาย นะครับแต่ก่อนกับเพิ่นแล้วอยู่ทางกทม
กทมกรุงเทพเรียนมาจากจบจากกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร <laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นบ่ได้กินหากินแผนต่ำเลยเพิ่นหากินแผนสูง
<laughs> ชีวิตสู่ลุยมาเบิดครับก่อสร้างก็เฮ็ด
<laughs> นะครับ ลุยมาเบิด นั่น โอ้เอาคูแนวเลยพี่น้อง
เดิมที่ไปก่อสร้างนะครับ
แต่เขาได้ข่าวว่าเป็นอปพรนำแม่นบ่ครับผม
ไปก่อสร้าง ครับเป็นรปภ
โอ้รปภ
รปภดนกว่าหมู่10 ปีครับ
นั่นโอ้ประสบการณ์พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเนาะครับ
10 ปี จบแสงทองเทคโนโลยี
นั่น
แล้วก็เรียนช่างยนต์
ครับโอ้เอาคูแนวพี่น้องเอาคูแนวประสบการณ์เนาะครับเพิ่นเอิ้นว่าคน สู้ชีวิตนะครับ
ใฝ่เรียน ใฝ่ หาความก้าวหน้าครับ
คนพยายามนะครับพยายามสู้อันสู้แนว
ครับ ว่าเราสิ เลือก ช่องทางใดอาชีพใดที่คิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้เอามาประกอบอาชีพ
<laughs> ครับ
อย่างน้อยๆก็เป็นความรู้ติดตัวครับ
ครับผม
ก็ได้ใช้ประโยชน์
ครับถือว่า เฮาคุ้มนะครับเนาะคุ้มค่าที่เฮา
ครับ
มีความพยายามมีความตั้งใจ นะครับนี่เพิ่นลูกค้าเพิ่นหลายเด้อพี่น้องมันธรรมดานี่ขนาดนี่บ่าวอีสานยังโทรมาจองคิวแต่เช้าเลยนี่ บ่จักสิไป งานลาบแหน่บ่จักสิตัดผมนะโอ้ยเอาคู่อันคู่แนวตัวนี้ก็ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คันเวลาว่างๆเนี่ยเพิ่นก็จับปากกามาเพิ่นก็เขียนนะพี่น้องต้องการเพลงแนวประเภทใด ลูกทุ่งบ่หรือว่าออกอินดี้หรือว่าเพื่อชีวิตนี่โอ้เฮ็ดได้เบิดอาจารย์แหลมเฮาบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องครับ เราศิลปินบรรดาศิลปินช่วงหนึ่งก็โอ้ถือว่า
บูมครับถือว่า
บูมหลายเติบเนาะ
ครับ
มี โฟกซองมีอินดี้มีเพิ่นเอิ้นหยัง หยังก็ โอ้คัสโตคติกหยังนะมันหยังก็เขาเอิ้นหยังก็
ครับ อะคูสติกหยัง
อะคูสติกเนี่ยแบบบรรยากาศ โอ้สุดสดๆเนาะพี่น้องครับ
ครับ ลูกทุ่งอินดี้
ลูกทุ่งอินดี้ก็ได้ แล้วใหม่ๆนี่มีผลงานหยังจ่อไว้อยู่บ่อาจารย์
โอ้ใหม่ๆนี่มีแต่ผลงานพัฒนา
เออ
<laughs> ไปนำงานหลวงครับ
มันเอาผลงานพัฒนาไว้ก่อนนะพี่น้องครับ
ไป พัฒนานะครับ
เอ้ย
ช่วงนี้ เพราะว่า
แต่ว่า อันนั้นได้อพี่น้องนี่ยังโสดนะครับยังโสดอ่องต้องอยู่เลยนี่บ่แม่นธรรมดา
ครับ
<laughs> เพิ่นว่า แต่หาในอื่นหาง่ายอยู่เนาะแต่ว่าหา
ครับหาเมียนี่หายากครับสมัครอบตก็ได้อยู่แต่ว่าสมัครไว้เข้าในใจ
เมียนี่หายากเนาะครับเนาะโอ้
สาวๆนี่ยากครับ
ยากโอ้เพิ่นว่า
รับไว้แหน่เด้อครับ
จั่งใดก็ฝากนะพี่น้องผู้ใดยังโสดผู้ใดยังว่างผู้ใดมีความตั้งใจอยากสิ
<laughs> ผู้ใดยังโสดเนาะครับเนาะ
สร้างสาอนาคตนี่ก็ อาจารย์แหลมเฮาเพิ่นยังว่างอยู่นะพี่น้องยังว่างอยู่ แล้วก็ งานหลักงานอาชีพหลักมันก็นี่ล่ะทำความหล่อให้
ครับ
บรรดาพระเอกเฮาทั้งหลายเนาะครับ เสริมความหล่อเพิ่นว่าเสริมความหล่อนะพี่น้อง ฝีมือเพิ่นเอิ้นว่าฝีมือระดับประสบการณ์มาหลายปีเด้อพี่น้องผ่านมาโอ้ยผ่านร้อนผ่านเย็นมา บ่ว่าอยู่ในกรุงเทพกรุงไทย ก่อนคือไปกรุงเทพนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องคลุกคลีอยู่กับวงการนักร้องหมอลำนี่โอ้ บ่แม่นธรรมดา
ช่วงนั้นดังเลยเนาะครับเพลงผมนี่ดัง
เพราะว่าดังอยู่เนาะ เออบ่ว่าสิเป็นขอย้อนหลังจักหน่อยแม่น
อ้ายสิเลือกไผ โอ้ยอ้ายจ๋ามาหาแหน่โอ้ย
<laughs> เออหลา ยผลงานก่อนจังว่าผมสิค้นหาเพลงซุมเก่าๆมันมีบ่น้อพอได้มาเปิดย้อนหลังให้พี่น้องเราได้ฟังกันเนาะอยากเพิ่นเอิ้นว่า ทวนความทรงจำนะครับทวนความทรงจำ
ครับ เดี๋ยวนี้นักร้อง กิ๊กยลดาเนาะเป็นหมอลำซิ่งเนาะครับเนาะ
เออ แน่มันเป็นหมอลำซิ่งด้วยเด้เนี่ยเนาะ
หมอลำซิ่ง
โอ้ นี่คือลูกศิษย์ลูกหาของ อาจารย์แหลมเฮานะพี่น้อง
ถือว่าก้าวหน้าคือกัน
ถือว่า โอ้ มาหลายปีประสบการณ์มาหลายปีแล้วพี่น้องอยู่ในวงการนักร้องอยู่ในวงการรปภ.อยู่ในวงการเป็นช่าง เอาทุกอย่างเพิ่น
สร้างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้าก็ได้
ทุกวันนี้ก็เอาไฟฟ้าเข้า
อืม
ไปหน้าทุ่งใหญ่ชุมชนนาทุ่งใหญ่
นั่น โอ้โฮครับ
ใช้อยู่12หลังคา
นั่น โอ้
12เถียง
เป็นโซลาร์เซลล์บ่ครับหรือจั่งใด
บ่ครับไฟฟ้านะครับ
อ๋อไฟฟ้า
แยกย่อยคือจั่ง ห้องเช่านะติดหม้อ้มิเตอร์แยกออก
โอ โอ้นี่คือผลงานของเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นเป็น
มื้อคืนนี่ก็ไปแจกบิลไปจ่ายบิล
อ๋อครับ
เพราะว่าเรา บ่ต้องรอ เราบ่ต้องรอโครงการไฟฟ้า
โอ้ดีหลายดีหลายครับเพิ่น
เราก็เฮ็ดล่วงหน้าไปเลย
เอิ้นว่าเป็นคนที่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นคนมองการไกลตั้งแต่ใดแต่ไรมาเนาะพี่น้องบ่ว่าสิ
ครับ
เฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังเพิ่นมองการไกลว่าเออไปจั่งซั้นจั่งซี้ขึ้นเวทีเป็นจั่งใดท่าทางออกของศิลปินจั่งใด
ครับ
เนาะมาช่วงปัจจุบันก็เป็นช่วงเพิ่นเป็นช่วงพัฒนาเหมือนกันเป็นนักพัฒนาเพิ่นเอิ้นว่านักพัฒนา
พัฒนา
คนรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
คนรุ่นใหม่พี่น้องจะได้ก็ฝากนี่กัน
น้ำไหลไฟสว่างครับอยู่หน้าผมมีฮอดประปาเลยครับ
<laughs> โอ้
ผมเฮ็ดไว้ครบเบิดเลย
เป็นตาออนซอนเนาะพี่น้อง อันนี้ ขอบอกด้วยความใจจริงคือเพิ่นเป็นคนแบบพูดจริงทำจริงนะพี่น้องพูดจริงทำจริงแล้วก็เป็นคน มองการไกลเป็นคน เพิ่นเอิ้นว่า
มีวิสัยทัศน์
มีวิสัยทัศน์มีหยังออกมีโครงการที่แบบว่าเฮาเพิ่นเอิ้นว่า มีวาดภาพไปทางหน้าว่าเฮาสิเฮ็ดโครงการจังไดเนาะเฮาก็เฮ็ดไปตาม นั้นนะพี่น้องก็ถือว่า สำเร็จผลมา โดยดีทุกอย่างเนาะพี่น้องเฮาก็ให้ความฮักความแพง ถือว่า สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างแล้วนะครับ
ทุกอย่างก็เฮ็ดเพื่อพี่น้องเพื่อส่วนรวม
ครับ ครับผม
บ่ได้แสวงหาประโยชน์
<laughs> ที่เด็ดๆก็คือแต่ง
ประโยชน์ ส่วนตนครับ
ทรงรอนี่แหละครับทรงรอนี่อู้สุดยอดหลายนะครับพี่น้อง
เอื้อเฟื้อแบ่งปันช่วยเหลือส่งเสริม
ครับ
บ่ได้คิดหาเอาเจ้าของนะ
ส่งเสริมสร้างสรรค์นะครับเนาะ
ช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อผู้อื่นเพื่อพี่น้อง
สนับสนุน
ครับ
สร้างสาพัฒนา
แต่ว่า เฮ็ดเรื่องใดพี่น้องก็
ให้ก้าวหน้าเพิ่นว่า
ให้การยอมรับคือกัน เพราะว่าบ่ได้เห็นแก่ตัวเนาะ
ครับนี่คือผลงานของ ท่านอบต.เฮายังก่อชื่อเพิ่นก็เคยมานะครับ
ต้อง
โอ้อันนี้ธีรวัฒน์นะครับธีรวัฒน์ท่านอบต.ธีรวัฒน์ฟองน้อยหรือว่าบอกง่ายๆก็คือ
ธีรวัฒน์ ครับ
สังแหลม
อบต. แหลมอบต.
สังแหลม
แหลม
อบต.แหลมง่ายๆเนาะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
<laughs> วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่
ชุ่มชื่นนะครับมื้อนี้เมื่อคืนฝนตก
ดี ชุ่มชื่นดี อากาศดีแสงดีครับถือว่า โอ้พี่น้องเฮาก็คงจะได้ดำไร่ดำนาหรือว่าผู้ลางคนก็เขามันเขียวไปแล้วเนาะของสังแหลมว่าเป็นจังไดเขาครับ
ครับดำสามตะกร้าแล้วเมื่อ
โอ้แน่โอ
วานเมื่อก่อน้
นะพี่น้องเห็นบ่
สามตะกร้าเลยนี่
ยังแต่บ่าวอีสานนี่แหละจะได้ไปตามลูกกาวานหลำไปอยู่นี่เพราะว่ามันบ่เกิดแน่บ่เกิดแน่
รวดเฮ็ดหน้าเฮ็ดเล่นแน่อยู่ปีนี้
รู้สึก
เฮ็ดเล่นตังอีหลี
ครับรู้สึกว่าลูกค้าเขาก็สิเข้ามาอีกเนาะพี่น้องถือว่าเป็น บอกง่ายๆว่าโอ้ลูกค้าเพิ่นหลายเนาะนี่ก็บ่าวอีสานโทรมาจองคิวแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเพิ่นเอิ้นว่า เสริมความหล่อได้ประทับใจนะครับผมเจ้าสิเอาทรงใดว่าซั่นว่าบอกมาเอาทรงใดว่าซั่นมันว่า ได้หลายทรงเนาะพี่น้อง
วัยรุ่นก็ได้ครับ
ทรงวัยรุ่นก็ได้ทรง
วินเทจ เปิดนอกเปิดใน
<laughs> นั่น
กระโปรง
ได้เบิดนะครับเนาะ
กระโปรง
ตามใจตามใจตามชอบตามสั่งนะครับ
เปิดคางว่ะ
พี่น้องเฮาอยู่ไกลอยู่ไกลในเขตปริมณฑลหรือว่าเขตนี้ละมาพี่น้องอยากเสริมความหล่อ ตัดผมชายนะครับพี่น้องเฮาเชิญมาได้ ร้านแหลมตัดผมชายเด้อพี่น้องเด้อขอฝากไว้ในก็แล้วกันเนาะครับผม หรือว่าอยากฟังร้องฟังลำอยากได้เพลงใหม่ๆก็ให้เพิ่นแต่งให้ได้นะพี่น้อง หรือว่าต้องการอยาก เบิ่งหมอลำทางช่อง SBM Studio ของบ่าวอีสานก็
อืม
กดเข้าไปทาง
ครับ
YouTube พุ่นละบ่าวอีสาน SBM มาสั่นก็สิเห็นอยู่หั่นล่ะโฮมกันอาญาอยู่ <laughs> ยับไปยับมาหากันอยู่นี่ล่ะตอดหากันคือกบ
ครับ
<laughs> อาจารย์มันมีกับอาจารย์แหลม
แต่โดนหน่อยเนาะครับ
อ๋อ ครับโอ้แต่โดนหลายหลาย
แต่หลายปีเลย
หลายปีแล้ว
บ่เคยปากันจักเทื่อมีแต่
ครับเพิ่นเห็นว่า คิดฮอดคิดถึงเป็นพี่เป็นน้องเป็นหมู่เป็นพวกกันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ถ่ายแต่ข้าวเด้อเถอะพ่อเด้อ
อา
นั่นพี่น้องลูกค้าเฮามาเสริมความหล่อหลายคนทั้งนอกเพิ่นมานั่งถ่าอยู่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็สิลงไร่ลงนาบางคนก็คันบ่ดำนาบ่แล้วบ่ได้ตัดผมเด้เนาะผู้เพิ่นถือคือจังบ่าวอีสานนี่คันได้ลงดำหาดำนานี่สิบ่ได้ตัดผมเพิ่นว่าย้านกระปูกัดเขา <laughs> พ่อแม่เพิ่นว่านะจังแม่นบ่แม่นดอก
อุ๊ย
นะ พี่น้อง
<laughs>
ลงไร่ลงนานี่เพิ่นให้ตัดผมให้เรียบร้อยเด้อลูกเต้าเพิ่นสิบอกไว้ถ้าผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ
อ๋อ
เพราะว่ายังขี้หลาย3เดือน3เดือนนี่คือเฮาดำไร่ดำนาเรียบร้อยเบิดเฮาก็ต้องไปตัดผมอันนี้ฮีตโบราณนี่เด้
โอ้ ครับครับ
เพิ่นบางหม้องเพิ่นก็ถือเนาะแต่เก่าพวกผู้ไทยอย่างเนี้ยก็จะถือครับเอาพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าฮีตเก่าโบราณนะครับจารีตประเพณีนะครับผม
โอ้เหตุผลเขาเจ้าคือ
แม่นเด้
<laughs>
ยามสิลงไร่ลงนาเพิ่นให้ตัดผมเรียบร้อย คันเฮาสิมาเปรียบเทียบกับมื้อนี้คือโอ้มันสิยุ่งยากมันสิเสียเวลาประมาณนี้เนาะ
ครับ
<laughs> แม่นหยังลูกค้าเฮามาอีกบ่
มาอีกบ่
ลูกค้ามาอีกแล้วพี่น้องนี่โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องครับผม นี่เพิ่นเอิ้นว่า ฝีมือระดับนะครับเสริมหล่อเสริมหล่อเด้อพี่น้องเด้อเสริมหล่อนะครับ ตัวนี้เป็นเพิ่นเอิ้นว่า ประจำเนาะแต่ละเดือนคนเฮา อย่างสูง2เดือนนี่สิยาวเด้ผม
เหงา
มันต้องตัดเดือนละเทื่อเนาะ เดือนละครั้งเพิ่นว่าเดือนละครั้งก็ยังดีบ่แม่นแบบเพลงมาเลยครับ <laughs> มาเดือนละครั้งยังดีนั่นอันนั้นคือ
อืม
ผู้บ่าวไปหาผู้สาว อันนี้ ลูกค้ามาหาช่างนี่ต้องมาเดือนละครั้งนะครับ บ่มาบ่ได้ผมยาวเพิ่นว่า
อายสาวเนาะครับเนาะ
<laughs> ไอ้สาว
ซุมื้อเซลฟีเนาะครับเนาะออกสื่อ
อ้ายมันเป็นแบบเป็น
ไลฟ์สด
มันเป็น
มันต้องดูดีเนาะ
เพิ่นเอิ้นหยังมันเป็นช่วงเป็น ยุควัฒนาโลกายวัฒพัฒนา
ครับ
โอ้รอขึ้นแล้วได้พี่น้องบัดท่านี่โอ้ไปเซลฟี่เด้อแฟนรายการเฮาก็คงสิโอ้ ว่าได้เนาะ <laughs> นี่คือฝีมือของอาจารย์แหลมเฮาพี่น้อง ช่างตัดผมชายเนาะครับ เสียงวอนๆคือเสียงตามสายเลยพี่น้องเสียงตามสาย
โอเคครับ
เรียบร้อยเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอด ขอบคุณหลายๆช่างแหลมเฮาขอให้ลูกค้าเยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ